อ่าโอเค ตะกี้ที่พี่บอกว่าพอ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 เราโน้มมาข้างหน้าใช่ป่ะไม่ต้องโยก ให้มันให้ให้ให้ feel มันขัดเลยตอนแรกเราอยู่ตรงนี้ เรามี groove พอเราโน้มมาปุ๊บ โฟกัสที่คนดู ไม่ต้อง bounce พอกลับมาดึงไมค์ออกแล้วค่อยจัดจัดหนักเลยตอนท่อนฮุกเห็นไหมไปย้ายค่ะ พี่ถังพี่ถัง พี่ถัง อ๋อ
อย่าทำเล
เดี๋ยวเราไป canteen <coughs> ไป canteen ค่ะ ฝากหยิบขาไม้ไปด้วยลูก popping กับเบรกแดนเหรอ
อย่างนี้ครับ วางอย่างนี้ครับ ครับ
เอาซ้ายนะซ้ายขวาซ้ายท่องไว้เลยบีมซ้ายขวาซ้ายทีนี้เราไม่ต้อง
และสาม สี่ ห้า จากสี่ใหม่สี่ and ห้า และ หก up แขนเฮ้ยทำไมวันนี้งงข้าง ดูกระจกไม่ถนัดดูกระจกให้นะ โอเคดีห้าหกเจ็ดแปดแปดหนึ่งขึ้นสองและสาม สี่ เคาะห้า ขายังขาไม่ต้องตึงสี่น้ำหนักลงแค่นี้เองนิดเดียวห้า อ่าฮะ และ ขึ้นหก หกขย่งนะ หันมาเลยเจ็ด เจ็ดและ เอียงเอียงขวา เจ็ดและเอียงขวานั่นแหละเอียงออกเจ็ดและ ดี เจ็ดและแปด แค่นี้จำไปก่อนไปก่อน ต้องไปดูป่ะ ดูได้ค่ะได้ค่ะ
เข้าไปอีกเหรอ เขาด้วยเหรอ?